สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะคือเดี๋ยวหนิงจะสาธิตให้ดูนะ ของพี่ใช่ไหมคะ มันจะแยกชิ้นออกไปอย่างนี้ใช่ไหม2ชิ้นใช่ไหมคะ ที่รื้อออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ที่หนิงบอกว่าให้เอาออกมาดอกหนึ่ง ก็คือให้เอาออกมาประมาณนี้ เพื่อที่เราจะเอาอี2ชิ้นเนี้ยค่ะ มาเชื่อมติดกันนะคะ ก็วิธีการเชื่อมติดกันก็ง่ายๆ ก็คือทำเหมือนที่เราต่อดอกอะไรค่ะ เราก็เหลือ ตรงนี้ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ถักกลีบไป ประมาณ2กลีบก็ได้ค่ะ เพราะว่า มันจะต้องเหลือข้างละ6กลีบใช่ไหมคะ เราก็ถักไปก่อน2กลีบ กลีบเดียวหรือ2กลีบก็ได้ค่ะ ถักปล่อยไปนะคะ ค่ะหนิงถัก กลีบหนึ่งก็แล้วกันนะ แล้วก็ถัก โซ่3เพื่อที่เราจะเชื่อมกับฝั่งนี้ เราก็เอามาเชื่อมติดกัน ทีนี้ของพี่เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ที่มันจะต่อติดกันอย่างเงี้ยไว้แล้วใช่ไหม ก็ต้องนับนะคะ ก็ต้องนับให้มันเหลือ ให้มันได้6กลีบอะค่ะ สมมุติว่ามันต่ออยู่อย่างนี้ เราก็ต้องนับไป1 2 3 4 5 6 6กลีบ แล้วเราก็มาเชื่อมกลีบที่7 1 2 3 ฝั่งนี้มันก็จะเหลือ6เหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาเชื่อมติดกัน ก็เชื่อมทีละ3กลีบ หนิงจะถักไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันส่งคลิปวิดีโอไม่ได้ ถ้าคลิปมันยาวอะนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเชื่อมติดกัน3กลีบแบบนี้ เดี๋ยวหนิงอธิบายนะ แล้วทีนี้ พี่กระถักวนมาเลยค่ะ วนมาให้ได้6กลีบ วนมาปล่อยว่างเลยนะคะ ให้ได้6กลีบ แล้วก็มาถึงตรงนี้ คือพี่ถนัดมือซ้ายใช่ไหม หนิงก็ไม่แน่ใจว่าพี่จะวนยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเอาที่ถนัดเนาะ แล้วทีนี้ก็ถักวนมาเลยค่ะ6กลีบ ปล่อยว่างไปเลย แล้วพอมาถึงกลีบที่7ฝั่งนี้ ก็เอาดอกเนี้ยละอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยละค่ะ อีกชิ้นหนึ่งมาเชื่อมติดกัน แค่นั้นเอง แล้วพอเราจะเชื่อมติดกันให้เป็นวงของรอบอกใช่ไหมคะ ก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ โอเคนะ ลองทำดูนะคะ